ความน่ารักมาฝากครับ ทำหน้าตาตลกใส่ โอ้ยขอบคุณมากครับพี่สมฤดีครับนี่น่ารักมากครับ พี่สมฤดี อืม อ๋อนี่ครับ ที่ผมอยากให้แชร์เพราะว่าจะเก็บไว้ได้ดู ด้วยตัวเองนะครับเวลาดูย้อนหลังได้นะครับแชร์ปุ๊บเรากดดูได้นะครับในเฟซเรานะกดดูย้อนหลังนะ มันจะคันเยอะขนาดนั้นเนี่ยเลย แต่งงานบวชหมดแล้วครับ นี่ หาข้าวโพดมาให้สักครึ่งฝักเลย เอ้ยหมูอ้วนเอ้ยหมูน้อยร้อยโลของพ่อ
ไหนอยู่ไหน
อยู่ในห้องอ่ะ หามาแค่ไม่ต้องเยอะนะทำมาแค่หนึ่งพอ
เอามาให้
คือเช็ดแล้วครับเช็ดไปก็เหมือนเดิมครับ เช็ดไปก็เหมือนเดิมนะเนี่ยมือผมเปื้อนเลยนั่นเช็ดเช็ดมาเห็นแล้วครับ เห็นข้าวโพดแล้วเอาข้าวโพดมาให้แล้ว เอาไหม อ่านี่ครับ เอาข้าวโพดมาให้แล้วครับ เอาแล้วคาบไว้ไม่กินนะคาบไว้ทำไม นะไปกอดไว้ทำไมฮะ ข้าวโพดหวานๆครับนี่ จะกินไหม กินครับ จะกินไหมกอดไว้เอากอดเอาห่วงด้วยเอากอดไว้ เอากินทีละหน่อยแล้ว เออประหยัดดีเว้ย กินแล้วครับ กินด้วยเกาให้ด้วยนะนี่ นอนกินไปเลยลูกขนุนครับ นี่ครับถ้านอนกินอย่างนี้ครับนี่ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงนะผมอยู่คนเดียวเนาะมันก็ จะหันกล้องโทรศัพท์ก็ลำบากกันนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดพัดลมให้นะครับช่วงเช้าอากาศยังเย็นอยู่ครับ อากาศเย็นๆครับช่วงเช้าๆนะครับ กินข้าวโพดแล้วครับได้เวลากินแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนี่ ค่อยๆกินครับ อันนี้ผมเอาข้าวโพดมาให้แล้วก็จะมีนมนะครับมีนมกับข้าวโพดแล้วก็มีขนมอยู่ เอฟ ซี มาฝากเมื่อวานนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ดูแลจ๋อนะครับนำขนมนำข้าวโพดนำผลไม้มาฝากจ๋อนะครับ อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีท่านพันจ๋อสวัสดีเลย จ๋อและคุณแม็กด้วยสวัสดีครับ นี่ ความน่ารักมาฝากนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม เข้ารับชมครับ กินไหมไม่รู้ ใช่ครับพี่สมฤดีชอบข้าวโพดมากเลยแต่แต่หน้าทุเรียนชอบทุเรียนมากเลยนะครับทุเรียนกินเยอะมากเลยทุเรียน เสร็จแล้วเหรอ อ่ะ มาจับดิ ทำไมมันไม่กัดหรอก
เดี๋ยวมันกอดเอา
มันกอดเอาโอ้เป็นสาวด้วยนี่เนาะ
เดี๋ยวมันกอดทำยังไง
แต่กอดยุให้จ๋อกัดเลย
น่ารักแค่ลุงเนี่ยทำตัวน่ารัก
ทำตัวน่ารักตะมุตะมิตั้งแต่ปีใหม่มาทำตัวนะไม่กินนะ
จะให้โบนัสมันยังเนี่ยปีใหม่
ฮะ ให้เยอะแล้วเนี่ย ไม่ดื้อปีที่แล้วดื้อปีนี้ไม่ดื้อ
ปีนี้ทำตัวดีเนาะ
ใช่ กินไหมลูกไม่กินนะ ไม่อร่อยแล้วข้าวโพดหรือยังไง มันคาบไว้คาบปากนะ ง่วงก็ง่วงอยากกินก็อยากกิน อยากเกาก็อยากเกาไม่รู้จะเลือกอะไรดี ไม่น่าน่าจะไม่ค่อยหิว เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนี่ย สัญญาณดีไหมเนาะครับบอกเลยเด้อครับสัญญาณถ้าสัญญาณไม่ดีบอกเลยเด้อเสียงไม่ชัดบอกผมเลยเด้อครับ น่าจะอ้อนอยู่ตอนนี้น่าจะยังไม่กิน แสดงเก่งครับ จะเป็นดารานี่ดาราฮอลลีวูดเลยเนี่ยจอเนี่ย คนมาติดตามขอลายเซ็นเยอะแยะเลยเนี่ยทุกวันเลย <laughs> พี่พี่พรสวรรค์ว่าอยากเห็นจอวิ่งไล่คุณแม็กแบบไม่ได้ละมั้งเนี่ย ถ้าไล่ไล่แม็กนี่อดกินเลยเนี่ย ไม่มีคนไลฟ์สดให้ดูนะถ้าจอไล่แม็กนี่ ถ้ากัดขึ้นมานี่ค่ารักษาพยาบาลนี่ใครจะจ่ายให้นี่
ผ่านมันไม่มีแล้วมั้ง
แต่ผมพยายามใส่เกงยีนนะครับทุกครั้งที่ผมไลฟ์สดเนี่ยผมพยายามใส่เกงยีนเพราะว่าเวลานี้ เดี๋ยวเขากัดมาขึ้นมานะ
ใส่ค่อยยินดีก่อน
อืมใช่ อืม กินเรื่อยๆครับ คิดได้ก็กิน
โอ้ดังกุ๊กกุ๊ก
อืมโอ้อร่อยตัว อืมเอา อืมมีโอกาสนะพี่พรสวรรค์นะให้พี่พรสวรรค์นำมา มีพรสวรรค์อยู่อยู่ที่ไหนเนาะพี่พรสวรรค์เนี่ยมา มาจับจอ ใช่ ใช่พี่สมศรี อันอันตรายนะ ใคร อยู่ใกล้ๆมานะ คลองสาม โอ้ยอยู่ใกล้ๆเองกทมนี่เองพี่พี่พรสวรรค์เนี่ยมามามาสักครั้งหนึ่งเนี่ยมาให้จับจอ
ใช่ลูกลูกรักแขนเลย มันมีสองคนพี่น้อง แม่เขาขายในคนขายข้าวต้มข้าวต้ม เบแดง
มือดำหมดแล้วนะครับมือดำหมดแล้วเนี่ย เพิ่งอาบน้ำมาด้วยนะมือดำหมดแล้วจับจอ
ไอ้นี่น่าจะเป็นคนโต
ไม่กินนะ อ่าได้แล้วเดี๋ยวผมรอนะ แล้วผมรอพี่พรสวรรค์มา เอาซื้อข้าวโพดมาฝากจอไม่ต้องซื้ออะไรมาก็ได้ มาจับจอเนี่ย จับจอเนี่ยมาไลฟ์สดแต่ผมไลฟ์สดแต่ให้พี่พรสวรรค์นั่งด้วย ถ้ารถประจำทางรถตู้มาลงอยู่ที่ที่หน้าวัดเลยนะครับลงที่ที่ทางเข้าวัดเลยนะครับ มันไม่ไกลนะ เอ่อแยกพระฉายนะครับบอกเขาว่าแยกพระฉายนะ ขึ้นรถสายลพบุรีมานะครับสายสระบุรีก็ได้ ก็ได้เจอจ๋อครับ มาจะได้เจอจ๋อได้เจอพระอาจารย์ตัวเป็นๆครับ ได้จับต้องจ๋อได้ด้วยได้ถ่ายรูปคู่จ๋อด้วย <laughs> ชนให้ไปให้แล้ว เนี่ยพี่พี่สมจิตว่าจะมาเนี่ยพี่สมจิตเหมือนกันเนี่ยพี่สมจิตว่าจะมาเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะพี่สมจิตน่าจะอยู่ใกล้กว่าหรือเปล่าใช่ไหมนนท์ใช่ไหมพี่สมจิตอยู่นนท์นะเนาะ
แขกร่วง คนรวนหัวปูคนเลยล่ะ
ง่วงก็ง่วงอยากกินก็อยากกินอยากนวดก็อยากนวด น่ารักแบบตะมุตะมิครับ
ถามผมก็จ๋อใครน่ารักกว่ากัน
ใช่ จอจอไก่แม็กช่วยแม็กไม่ได้แล้วไอ้แม็กน่ารักกว่า นะ
ผมขอ
ไม่มีไม่มี เอฟ ซี ไอ้แม็กมีแต่ เอฟ ซี ไอ้จ๋อ
น้องมึงเกาให้
ใช่
หน่อยดิ เปลี่ยนกันเกาดิ
เปลี่ยนกันเกาเลย ไม่รู้เราจะหลับก่อนหรือจ๋อเราจะหลับก่อนนะไม่รู้นะนั่งเกาให้เนี่ย มาจับมันได้นะจับมันแบบ เอาจริงๆจับได้นี่มานั่งหลังผมเนี่ยจับได้จริง
จับได้
จับได้
เมื่อกี้เขามาหาจากกรุงเทพยังจับมันได้เลย
อืมจับได้
ลูบหัวถ่ายรูปเลยจับได้ไม่เป็นไร
แต่มันแพ้มันแพ้คน
จับปุ๊บมันกัดปั๊บสวยที่หายเลย
ไม่กัด จับได้
ยังไงหวีหวีมีแล้ว เอาแล้วหวีมันท
ใช่ครับผมผมแกะออกมาให้ที่เรียกเป็นเป็นเอเอนั่นนะห่อมานะผมแกะออกให้แล้วผมก็เอามาเก็บไว้ในห้อง
หมดแล้วแหละ
มันมีหวีอันใหม่อยู่ผมซื้อมาตั้งสามสี่อันนะหายหมดเลยนะหวีนะหวีอันเก่าๆอันแรกเลยเนี่ยชอบ ไม่ไม่เก็บไว้ที่เดิมไงเวลาเนี้ยมันมาก็ไม่ได้เอาหวีอ่ะ หวีแล้วก็เอาเอาไปด้วยไงเรื่องของเรื่อง
คนนั้นป้าคนนั้นแกบอกจะซื้อมาให้ หวีใหญ่ เอาแปรง หน่อย เอาแป้งอ่ะแม็ก แมงหวีผี
โอ้ยผมมีผมมีหมดเลยแต่ว่าเขาเอาไปหมดไงเวลาผมไม่อยู่เขาก็เอาไปหมดเนี่ยทุกอย่างเลย มันก็เหลือไม่เหลืออะไรเลย อืม ไปเบิกตังค์กับพ่อเองมาเลยนะหมดหลายอันแล้วหวีนี่
ป้าคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยแกบอกซื้อมาแล้วแต่แกลืมเอามาแกบอก แกบอกคราวหน้า
ตลาดนั้น
ค่ะ ทุกอย่างยี่สิบเนี่ย
ไม่ต้อง
วันนี้ตลาดสดมาก จะมีเวลาไป
ถ้าส่งมาส่งมาที่ที่อยู่วัดหนองยาวใต้ก็ได้ครับ
เทข้าว
บอกที่อยู่นะครับ
อยู่ข้างในน่าจะยังมีหม้อ
เดี๋ยวผมบอกที่อยู่ที่อยู่วัดหนองยาวใต้ก็ได้ครับทัก
ในห้องเก็บอันนั้น
ทักมาใน Messenger ก็ได้ครับถ้าใครอยากส่งของมาทักใน
เคย
Messenger ผมก็ได้ครับ
เคยรูปมันหรือยัง
เออหนูกลัว
มันเคยโดนกัด
แต่ก็จับมันจับมันตอนนั้นที่หนูนอนหนูโดน
อ่านี่พี่พรสวรรค์บอกไปแล้ว งั้นก็
จับสะกิดสะกิด
เอาเบอร์โทรผมไปก็ได้หรือยังไงก็ได้ทักมาใน Messenger ผมก็ได้แต่ผมจะบอกรายละเอียดนะครับจะได้ส่งของมาให้จ๋อก็ได้ ถ้าไม่ไม่สะดวกทางพระอาจารย์ส่งมาทางผมก็ได้จ๋อก็ได้ กินหมดเวลานี้ผมจะไลฟ์สดให้นะครับใครส่งของมาผมพยายามจะไลฟ์สดให้ กิน ผ่านโยนแล้ว จอไปเอาวี เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเนี่ย
ข้าวโพดมันหมดแล้ว เอาอะไรให้มันกินกล้วย
ขารหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์อะไรฮะสระบุรีเนี่ย
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม อ่า หนึ่งแปด
หนึ่งหมื่นสามพันเหรอ
ศูนย์ศูนย์
หนึ่งหมื่นแปดพัน
เออหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแปดพันครับ
หนึ่งแปดศูนย์
อ่าหนึ่งแปดศูนย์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 สามตัวนะครับ ไม่ใช่ให้หวยนะเป็นรหัสไปรษณีย์นะครับที่ส่งมาส่งมาเลยครับ ถ้าใครอยากส่งมานะ พี่พรสวรรค์แกบอกที่อยู่บอกอะไรหมดแหละ อ่าโอเคครับนี่ขอบคุณมากครับพี่พรสวรรค์ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับสำหรับดาวหนึ่งร้อยดวงเนาะ พี่พี่นี่แกอยู่ไหนเนาะอยู่ อังกฤษหรืออยู่ไหนเนาะจำไม่ได้เนี่ย อ่านผมไม่กล้าอ่านชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยแนะนำ ชื่อบอกบอกชื่อผมก็ได้
ไหนเดี๋ยวไปอ่านให้
เอ่อ ก็อ่านผิดไม่ใช่อะไรดอก เอาหมดแล้วนี่ไปเอาอีกครึ่งหนึ่งมาให้หน่อยดิ
วาง ในถุงนะปล่อยอยู่
ข้าวโพดอ่ะ อยู่ประเทศอะไร
อู้กูตกใจ
อ่า เอาปาก
ยี่เขี้ยวเลย
ต้นนี้เอาละ เอาข้าวโพดให้อ้าปาก
มายิ้มนั่งยิ้มให้อีกโอ้ให้กินเหรอ
ถอยแล้ว
นอนกินเนี่ยนะหันนอนกินใหม่อ่ะ เขาเอาข้าวโพดให้จะยิ้มให้เขาอีกโอ้เห็นสาวไม่ได้เลยจ๋อเอ้ย หยิบเอาเอาข้าวโพดมาให้นี่ มันน้องกินอย่างเงี้ย กลัวเขาแย่งไงนอนกอดไว้เลย กินบ้างไม่กินบ้างเลย
ข้าวโพดสุกแล้วมันแย่งแล้วเนี่ย
ดูหวีก็หักหมดแล้วนี่จ๋อเอ้ยนี่ ใช้ยังไงหักหมดเนี่ย อ๋ออ๋อเออนี่ใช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 ่พี่คนนี้ อยู่ลอนดอนเนี่ยใช่ไหมพี่เฟิร์นใช่ไหม ขอบคุณมากเลยเนี่ย ผมก็ค่อยจำไม่ค่อยได้อะเนาะ เป็นยังไงเนาะอากาศที่ลอนดอน เย็นสบายเหมือน ที่ประเทศไทยไหมเนาะครับ
ฮะ เขาเก็บเองอะล่ะ เขาจ้างรถนะ จ้างรถ
อากาศที่นู่นกับที่นี่เหมือนกันไหมเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนี่ ใช่นี่ครับนี่หักหมดแล้วครับนี่ผมซื้ออันใหม่มาเยอะนะแต่เวลานี้ผมไม่อยู่อะเนาะเวลาใช้ใช้แล้ว
ไอ้ที่ ส่งดาวลอยดวง
ใช้แล้ว
กี้จิงกี้วิบปั๊บเหรอ
ชื่ออะไรวิปับวิปับอะไรเนี่ย ชื่อชื่อ
กี้วิบปั๊บ
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์น อยู่ลอนดอน ส่งมาบอกแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นสุนัขครับไปแล้วครับ เห็นไอ้บื้อใครปล่อยบื้อมาเนาะปล่อยพบสุขมาแล้วไปแล้วครับนี่ โอ้แย่เลย หนีเลยหนีเลยหนีเลย นี่ไปไล่หมาไปเร็ว
ตุกตุก
ใครปล่อยมันออกมาจากในห้องเอาไปขังไว้นะ
ตุกมานี่
โอ้น่าจะโอ้ไปแล้วครับนี่ พบสุขมานะครับไปแล้วครับใครปล่อยออกมาอีกเนาะขังไว้แหละแท้ๆได้ครับโพดไปแล้วครับนี่โอ้ย หลังไลฟ์สดเลย นะครับพบสุขกับบื้อตัวเดียวกันครับ ชอบทำหน้าตาบื้อใส่ นี่ก็จะหงุดหงิดแล้วทีนี้ มาเนี่ยผมเอาไปขังไว้นะครับก่อนที่จ๋อมาผมจ๋อเดินมาผมเอาพบสุขไปขังไว้แล้วนะ เฮงๆก็ขังไว้แล้วนะครับขังไว้หมดแล้วนะ ใครไปปล่อยมาก็ไม่รู้ ทีนี้ก็จะระแวงครับทีนี้ก็ดีได้ข้าวโพดมาด้วยเนี่ยไม่ทิ้งข้าวโพด เขาจะกลัวครับเวลานี้ครับ เอานี่ชมบรรยากาศครับนี่กินริมสระน้ำดีกว่าครับนี่ครับโอ้ ไปลูกไปแล้วไปแล้ว เอากินไปไปแล้วไม่มาหรอก นี่เขาก็จะหงุดหงิดนะ เอฟ ซี ให้ดูครับนั่งกินแบบชิวๆครับนี่ใครแคป แคปก็ได้นะครับแคปไปเป็นรูป โปรไฟล์แคปอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ครับ แคปรูปจอไปก็ได้นะครับนี่ตอนนี้แคปไปไว้เป็นรูปโปรไฟล์ก็ได้ เป็นหน้าปกก็ได้นะครับ ขอบน่ารักมาฝากนี่กินริมสระน้ำครับ ใช่ ทำหน้าตาระแวงนะครับ ระแวง ธรรมดาครับ ไม่มาลูกไม่มาหรอกกินไปไม่ต้องมองหรอก ใช่ครับพี่เฟิร์น ความน่ารักมาฝากครับ อาจจะย้อนเสียงหน่อยหนึ่งนะมุมนี้ก็สวยดีนะครับนี่ นั่งกินแบบชิวๆริมสระน้ำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ถ้าตอนบ่ายๆถ้ามาอีกผมก็จะไลฟ์สดนะเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ออกไปไหนนะ จะมี ช่วงเย็นๆหรือเปล่าน่าจะได้ออกไปข้างนอก สระน้ำนี่ ปลาจ๋อเลี้ยงไว้นะครับสระหน้าโบสถ์จ๋อเป็นคนเลี้ยงปลาไว้ในนี้ เป็นบรรยากาศมันก็ดีนะจ๋อเนาะ เอฟ ซี จะได้ไม่เบื่อเนาะนอนอย่างเดียวนั่งกินอย่างนี้ให้ เอฟ ซี ดูมันก็ได้เนาะ ใช่ครับพี่สมเลยดิ ระแวงหมาไข่กองอยู่ที่พื้นเลย ผมพยายามถ่ายให้ได้นานที่สุดนะครับ <laughs> ช่วงบ่ายแค่นี้ไป เจ้าวาด เจ้าวาดติดงานนะครับวันนี้ติดงานเยอะเลย เปลี่ยนบรรยากาศนะครับนั่ง กินแบบชิวๆริมสระน้ำนะครับให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ไม่ใช่นอนอย่างเดียวเนาะเออนั่งกินมันก็ได้ <laughs> จับจับนั่งกินในเคี้ยวดังจับจับนะครับ อ๋อ ตอนนี้โซไอตีสองแล้วครับพี่เฟิร์นโอ้น่าจะเวลาน่าจะตีสองอะเนาะ ถึงว่าเวลาเวลาผมไลฟ์สดช่วงเช้าๆเนาะไม่ค่อยได้เข้ามาดูเนาะ ถ้าช่วงเย็นใช่ไหมช่วงเย็นจะจะพอดีใช่ไหมช่วงเย็นก็จะเช้าพอดีใช่ไหม ขอบคุณมากครับพี่เฟิร์นสำหรับดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับ เดี๋ยวดูในในคลิปก็ได้ครับในคลิปเดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิป เรียวคลิปอะไรลงไปนะครับ เคี้ยวเสียงดังครับ แคปได้นะครับแคปรูปไปลงแบบ ถ่ายไปได้นะไปลงแบบเป็น ภาพหน้าปก ไปลงในสตอรี่ก็ได้น่ารัก นั่งกินแบบชิวๆครับนี่รอๆเลยครับนี่ นั่งกินแบบรอๆเท่ๆเลย โอ้ย เสียบเสียบ เสียบบลาลาเอ้ย ข้าวโพด หมดแล้วครับ ไปไหนต่อ นมกล่องหนึ่ง เน่งเน่ง เน่งเอานมให้กล่องหนึ่งเร็ว อ่ายิ้มให้ ไปแล้วครับ ไม่กินแล้วมั้งนี่เออ ใช่ครับยิ้มให้แล้วยิ้มให้แล้วเดินไปก่อนนอน เจ็บเท้าไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย ขอบคุณครับสำหรับดาวสิบดวงครับผม แต่ใครอยากได้ปฏิทินนะทักหาพระอาจารย์นะครับ เพจธรรมะสุขใจให้ปัญญานะ เอานมไหม เอาให้เลย ไปมายิ้มให้เขา
ขอบคุณครับ
อืมเขานมให้ยิ้มให้เขาอีกโอ้ไอ้หมอนี่ อะไรเว้ย อันนั้นนั่นนั่นนั่นอย่างนี้วะ อย่างนี้เลย ขยับดิเออ แล้วจะมาจับเขายังไงเอ้ย
กูเกาให้มึงเจ๊ ทีนี้เกาให้มันไม่กิน มันตี
เอานี่เร็ว
เน้นมาหรือเปล่า
กลัวเนนหรือเปล่า เป็นอะไร ฮะ
และ ทำยศ
อิ่มแล้วก็ยิ้มให้เขา ให้เขาเกาให้นะฮะ เออ มานั่งง้อยเลยทีนี้เป็นไงล่ะไม่ต้องกินหรอกนมอ่ะ เขาให้ก็จะไปทำลายเขาอีกโอ้ยเนาะ จริงกัดเนนโชว์ดิเอา ใช่ครับลมแรงมากเลยอากาศน่านอนนะผมจะหลับเหมือนกันเลย โอ้ยขอบคุณมากครับผมพี่เฟิร์นครับค่าขนมจ๋อ แต่ผมจะไปไปซื้อมาให้นะแต่พ่อมะม่วงเหลือลูกเดียวละยังไม่ให้กิน ซื้อมะม่วงมาให้สองถุงครับ ตอนนี้ก็เหลือลูกเดียวละ ออกไปข้างนอกก็จะไปซื้อมาให้นะแต่ว่าตอนนี้ของที่ เอฟ ซี มาฝากก็มีอยู่นะครับก็ยังมีนมมีอะไรอยู่นะครับ เช็ดเอ่อเช็ดปากต้นไม้นะ อิ่มแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ส่งจ๋อเข้านอนด้วยกันครับผมนี่ นี่นั่งเท่ๆอันน่ายิ้มให้ด้วยก่อนนอนไอ้แน่นอนทำไม อ่ะ ยิ้มให้ใครนี่ อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ใส่รองเท้า อุ้ย อะไรครับคือไปนั่งย้อนแสงนะ ย้อนแสงนะนี่ นี่ครับนี่เออตอนนี้ฟังเออฝั่งนี้ นี่ครับขึ้นไปนั่งเตรียมที่จะนอนนะ ขอบคุณ